PM 2.5 อยู่กับเราทุกวันมันสร้างผลกระทบแก่ตัวเราครอบครัวเราคนที่เรารักมันสร้างผลกระทบต่อประเทศชาติและสร้างผลกระทบต่อโลกทั้งใบเราควรจะหาวิธีการแก้ไขด้วยกันจริงๆสวัสดีครับผมเอ้ สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Solution รายการที่เราจะมาร่วมหาทางออกกับทุกปัญหาที่เราเจอร่วมกันครับนี่ EP 3 แล้วนะครับแน่นอนครับสำหรับ1ปัญหาโดยเฉพาะปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันมีหลาย solution ครับท่านอยากจะแชร์เชิญแชร์ได้เลยนะครับรายการของเราเราอยากจะพาท่านไปดูซิว่าในต่างประเทศเนี่ยที่เขาเคยเจอปัญหาอาจจะยิ่งกว่าเราเขาทำถูกทำผิดอย่างไรและเราจะมาประยุกต์ใช้กับการแก้ปัญหาของเราร่วมกันสำหรับ EP นี้โอ้โหเป็นปัญหาที่ใหญ่ไม่น้อยกว่า EP ที่ 1 และ EP ที่ 2 เลยครับก็คือปัญหามลพิษทางอากาศ PM 2.5 ครับมาอีกแล้วหลายคนบอกโอ้ PM 2.5 มาแล้วมาเฉพาะฤดูหนาวช่วงที่ความกดอากาศต่ำทำให้เกิดฝุ่นตกค้างเยอะแต่อยากจะบอกให้ท่านได้ทราบนะครับความเชื่อผิดๆที่เชื่อว่า PM 2.5 มาเฉพาะฤดูหนาวผิดถนัดครับ PM 2.5 อยู่กับเราทุกวันทุกวันนี่แหละครับแต่ทำไมเราไม่เห็นทำไมเราไม่รู้สึกก็แน่แหละครับไอ้ PM 2.5 เนี่ยมันเล็กมากๆยิ่งตัวเลขเล็กลงมาเท่าไหร่เราก็จะไม่ได้รู้สึกไม่มีกลิ่นไม่มีรสและก็ไม่เห็นเลยท่านก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว PM 2.5 อยู่กับเราทุกวันทุกวันจริงๆทำไมผมยังรู้ว่ามันอยู่กับเราทุกวันสมัยก่อนตอนที่เป็นอธิการบดีพระจอมเกล้าลาดกระบังเรามีศูนย์วิจัยเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาเมืองและเรามีเครื่องตรวจวัดฝุ่นคุณภาพสูงเลยครับเราไปวัดตามสี่แยกเจอเต็มๆครับ100-200 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรไปที่ใต้รถไฟฟ้าใต้สถานีทะลุไป100ทั้งนั้นเลยมันอยู่กับเราตลอดแต่เราไม่เห็นเราไม่รู้สึกแต่อันตรายนั้นมากจริงๆครับทำไมเราไม่รู้หรือบางทีการวัดฝุ่นบางช่วงเวลาตอนกลางคืนตอนตีสองตีสามดูเหมือนฝุ่นไม่เยอะหรือตอนเช้าตรู่โอ้โหเอ๊ะทำไมฝุ่นมันยังเยอะฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันก็มีน้ำหนักมันเบาหน่อยน้ำหนักเนี่ยนะครับมันขึ้นมันลงเนี่ยตามสภาพอุณหภูมิแสงแดดมาตอนเช้าเนี่ยมาน้อย PM 2.5 ก็ยังสะสมอยู่มันก็มาเติมจากลดจากการเผาไหม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอตอนบ่ายพื้นถนนมันร้อน เพราะแสงอาทิตย์มันเผาเนื่องจากมีความร้อนมันก็ยกความร้อนของอากาศเนี่ยขึ้นสู่ที่สูงมันก็ยกฝุ่น PM 2.5 สูงขึ้นไปด้วยเพราะมันเบาเพราะงั้นตอนบ่ายลงไปวัดสิครับฝุ่นลดทุกที่เลยเพราะมันลอยขึ้นไปแต่พอตอนกลางคืนไม่มีลดเลยแต่อากาศมันเย็นเพราะพื้นถนนมันเริ่มเย็นแล้วฝุ่นมันก็ตกลงมาตามความเย็น แสดงว่าฝุ่น PM 2.5 มันขึ้นลงแนวดิ่งครับมันขึ้นแบบนี้ มันอยู่กับเราแบบนี้ครับตลอดไปนั่นแสดงว่ามันไม่ไปไหนครับถ้าเกิดเรายิ่งเติมเติมเติมมันก็ยิ่งมีมากขึ้นเพราะมันเติมมากกว่าจะลอยออกไปลอยไปได้ไหมครับลอยออกไปได้ใช้เวลาถ้าเกิดลอยออกไปใช้เวลา และลอยออกไปได้ช้าแต่เราเติมเข้าไปมากขึ้นมากขึ้น สุดท้ายกรุงเทพมหานครหรือเมืองอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นเมืองที่จมฝุ่น PM 2.5 ไม่ไปไหนตลอดทั้งปีเพียงแค่ขึ้นลงตามเวลาเท่านั้นและทำไม PM 2.5 ถึงมันน่ากลัว เพราะมันสร้างผลกระทบรุนแรงที่สุดเลยครับ มันสร้างผลกระทบแก่ตัวเราครอบครัวเราคนที่เรารักมันสร้างผลกระทบต่อประเทศชาติและมันยังสร้างผลกระทบต่อโลกทั้งใบ มันกลายเป็นปัญหาระดับภูมิภาคระดับโลกเลย เอามาตัวเราก่อนตัวเรานี่หนักมากเลยหมอก็บอกว่าใน PM 2.5 นั้นมี PM 1 ด้วยคือเล็กกว่าอีกคือสูดเข้าไปแล้วเป็นยังไงมีผลตั้งแต่หน้าพวกฝุ่นเนี่ยใบหน้าบางคนเนี่ยแพ้เป็นผื่นขึ้นเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นแดงๆหมดระบบทางเดินหายใจตั้งแต่โพรงจมูกระดับตื้นจนถึงระดับลึกไอ้ระดับลึกเนี่ยคือปอดครับเริ่มสะสมมีผลต่อโรคหอบหืดสะสมมากๆเป็นต้นกำเนิดของมะเร็งปอดเสียชีวิตเป็นได้หมดเลยครับจากนั้นใกล้ปอดคืออะไรคือหัวใจเพราะ PM 2.5 เนี่ยเม็ดเลือดขาวมันทำลายไม่ได้มันไม่ใช่เชื้อโรคดีครับมันอยู่ยังไงก็อยู่ดังนั้นมันจะออกไปทางไหนอ่ะมันก็เติมเข้าไปเติมเข้าไปมันเติมเข้าไปจนเส้นเลือดหัวใจเนี่ยมันอาจจะอุดตันได้พออุดตันมีผลกับอะไรกับกล้ามเนื้อหัวใจตึบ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 พอเส้นเลือดเลี้ยงหัวใจอุดตัน หัวใจ ก็วายคนก็เสียชีวิตได้ จากนั้นสูดเข้าไปถึงไหนมันเล็กมากมันผสมกับถุงลมขึ้นไปถึงสมองเลยเพราะมันเล็กจริงๆมันเกิดโรคทางสมองได้ อาจจะทำให้เป็นยังไงเพราะรูมันเล็กลงไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็เกิดโรคความดันสูง โอ้โหเสี่ยงต่อเส้นโลหิต สมองแตก ยิ่งเด็กๆนะ สมองพัฒนาช้าลง และกลุ่มเสี่ยง มากที่สุดก็คือตั้งแต่ผู้สูงอายุ ผู้ที่เป็นโรคเรื้อรังและที่น่ากลัวที่สุดคือเด็กๆเล็กๆพวกลูกท่านลูกผมเนี่ย ยังต้องสูดตั้งแต่เพิ่งแรกเกิด จนถึงเข้าโรงเรียน ผมเคยไปสัมมนาเรื่องฝุ่น PM 2.5 เนี่ยไปที่เชียงใหม่ หมอเชียงใหม่เนี่ยขึ้นเวทีเลยว่า เขาทำคลอดเด็กรกที่เชื่อมระหว่างแม่และเด็กมี PM 2.5 มากปกติเยอะเลยแสดงว่าเด็กในท้องก็ได้ PM 2.5 ไปแล้ว และช่วงอายุของเขาเนี่ย เขาเสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายแรงทั้งสิ้นทางเดินหายใจ นะครับปอดหัวใจและการพัฒนาทางสมองและการเติบโตของร่างกายแต่ทำไมท่านไม่กลัวเลยท่านอาจจะกลัวโควิดใช่ไหม เพราะว่าท่านรู้พอเป็นแล้วไข้ขึ้นเลยท่านอาจจะกลัวเห็นน้ำเน่าโอ้มันสีมัน เขียวปัดเลยท่านกลัวสารบางอย่างที่มันเหม็น ต่อให้มันใสก็เหม็น แต่ไอ้ฝุ่น PM 2.5 มันไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสเราสัมผัสอะไรไม่ได้เลยจนเราเป็นโรคเนี่ยแต่ผมกำลังอธิบายท่านฟังชัดๆว่ามันอันตรายต่อตัวท่านและคนที่ท่านรักมากที่สุด และมันเป็นภัยเงียบที่สร้างความสูญเสียให้กับครอบครัวมากที่สุดหลายๆท่านมีครอบครัวคนที่รัก ต้องเป็นโรคร้ายเพราะฝุ่น PM 2.5 ผมขอแสดงความเสียใจด้วย และมันไม่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวใดๆเลย แล้วเกี่ยวข้องกับประเทศอย่างไรโอ้โหมีผลต่อมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยหลายๆท่านบอก 30,000 ถึงแสนล้านเขาวัดยังไงครับเขาวัดเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมถ้าเกิดมีฝุ่นเยอะขึ้นมาอย่างเชียงใหม่ เงินจากการท่องเที่ยวหายไป เรื่องมูลค่าเรื่องของสุขภาพคนหนึ่งการรักษาซึ่งรัฐต้องอุ้มชูเนี่ยใช้เงินภาษีของท่านเนี่ย ปีนึงกี่หมื่นล้านหรือตัวเราเอง พอมีฝุ่นเยอะเป็นยังไงครับเปิดแอร์ปกติก็อยู่ได้ไม่ต้องเปิดแอร์เปิดแอร์ก็ไม่พอต้องมีเครื่องกรองอากาศมันเป็นค่าใช้จ่ายครัวเรือนที่เพิ่มเข้ามาดังนั้นมีผลต่อประเทศต่อเศรษฐกิจต่อ GDP แน่นอนและผลต่อโลกอย่างไรโอ้โหเปลี่ยนแปลงมากเพราะว่าต้นตอฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันเป็นต้นตอที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยการเผาในที่โล่งแจ้งนะครับการใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในที่มันเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เนี่ย มันสร้างให้เกิดภาวะโลกร้อนมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศฝนตกมากกว่าปกติ เจอน้ำท่วมมากกว่าปกตินะครับน้ำแข็งละลายเกี่ยวข้องทั้งนั้นเลย มันเลยเป็นเรื่องจำเป็นทั้งของ ตัวเราครอบครัวประเทศและก็โลก รายการ The Solution จึงหยิบยกเรื่องนี้ มาแชร์กันว่า เราควรจะหาวิธีการแก้ไขด้วยกันจริงๆเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่มาก ก็จะพาท่านเนี่ยไปดูที่ต่างประเทศว่าเขาทำอย่างไรกันบ้าง หลักการที่ท่านต้องดูเลยจริงๆแล้วสำคัญที่สุดก็คือ ทุกประเทศเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาอะไรเขาดูที่ต้นเหตุต้นตอไม่ฉะนั้นแล้วก็คือการแก้แบบขอไปทีเรื่องฝุ่น PM 2.5 ต้นตอคืออะไรบ้าง เริ่มต้นในกรุงเทพใกล้บ้านแล้วเนี่ยอยู่ลาดกระบังก็หนีไม่พ้นกรุงเทพหลักๆชัดเจนครับมาจากเรื่องของรถยนต์ต้องพูดให้ชัดเจนว่ารถยนต์นั้นไม่ใช่รถของท่านหรือของผมนะเพราะบางทีเราเป็นรถขนาดเล็ก ต้องบอกว่ารถยนต์ที่สร้างปัญหา PM 2.5 มากที่สุดก็คือรถขนาดเครื่องใหญ่ๆและเป็นเครื่องยนต์ดีเซลและเก่ารถอะไรบ้างรถบรรทุกนี่แหละครับวันนี้เห็นไหม ขับรถก็ยังตามไอ้รถควันดำ รถบรรทุกเนี่ยที่เข้าออกขนส่งอิฐหินดินทรายขนของ ควันดำแทบทั้งนั้น ซึ่งวันนี้มีรถเมล์ที่ส่วนใหญ่เนี่ยหลายพันคันเนี่ยยังเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลอยู่และอายุการใช้งานเนี่ย20 ปีแล้วมั้ง มีรถที่เพิ่งซื้อใหม่ที่เป็น NGV อยู่ประมาณสัก 400-500 คันเท่านั้นเองนอกนั้นของกสมก.อีก 2,000-3,000 คันและรถร่วมอีกรวมแล้วเป็นหมื่นคันก็มักจะเป็นรถดีเซลนี่คือรถกลุ่มใหญ่ทั้งเครื่องใหญ่ด้วยคันเดียวมากกว่ารถที่บ้านเราตั้งหลายคันนี่สาเหตุหลัก และเครื่องจักรกลขนาดใหญ่เห็นเครื่องตอกเข็มมาตุ้ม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 ควันดำออกมาเต็มหมดเลยนี่ไงครับ เขาบอกว่า ในกรุงเทพ ปัญหาจุดปล่อย PM 2.5 มาจากรถขนาดใหญ่ มาจากรถโดยสารมาจากเครื่องจักรกลก่อสร้างเนี่ยเขาประมาณว่าไม่น้อยกว่า 80% ดูที่เราเห็นนะก็ดูเหมือนว่าจะจริงแท้แน่นอน 2 มาจากอะไรมาจากการเผาไหม้กลางแจ้งนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอาจจะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์และที่เหลือคืออะไรโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมของเรายังปล่อยฝุ่นพิษอยู่ครับ พอเรารู้อย่างนี้แล้วการแก้ปัญหาต้องตรงจุด Solutionist ทั่วโลกจะใช้แกน3แกนนี้เท่านั้น 1 ก็คือการแก้ปัญหากายภาพ 2 การแก้ปัญหาโดยใช้เทคโนโลยีและ 3 การแก้ปัญหาโดยใช้กฎหมาย และต้องทำร่วมกันใช้อันหนึ่งอันใด แก้ปัญหาไม่ได้แบบเสร็จครับ นี่คือเหมือนกับยาสำคัญเลยหนึ่งก็คือจัดการทางกายภาพไปเปลี่ยนทางกายภาพกายภาพคืออะไรพื้นที่อาคารอะไรที่มันจับต้องได้ให้ไปจัดการก่อนเลยนี่คือกายภาพ 2 ไปจัดการทางด้านเทคโนโลยีช่วยป้องกันช่วยควบคุมช่วยรายงาน ช่วยวัดผลอะไรก็แล้วแต่ไปจัดการ และ 3 สำคัญไม่น้อยกว่ากายภาพและเทคโนโลยีก็คือการใช้กฎหมาย กฎหมายเพื่อบังคับยุติปัญหาที่ตรงนั้น กฎหมายที่ส่งเสริม ทำให้คนอยากจะไปใช้ทางเลือกที่มันมีผลกระทบน้อยกว่า พาไปเที่ยวดีกว่า ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ผมเพิ่งกลับจากประเทศอังกฤษเขาเชิญไปดูรถไฟใส่ถ่าน อ๋อ รถไฟนี่แหละรถไฟ ปล่อย PM 2.5 ไหมปล่อยสิเพราะเป็นเครื่องจักรกลขนาดใหญ่เลยไม่รู้กี่พันแรงม้า นะครับและเป็นยังไงใช้ดีเซลไหมใช่เก่าไหม เก่าเก่าทั้งเก่าเครื่องใหญ่และปล่อย PM 2.5 ใช้ดีเซล รัฐบาลอังกฤษบอกไม่ได้แล้วแบบนี้คนอังกฤษเป็นโรคทางเดินหายใจเยอะเป็นสังคมผู้สูงอายุแหมเมืองไทยจะเป็นมากกว่าแล้วห่วงใย ตั้งแต่การประชุม COP 26 ที่กลาสโกว์ที่สกอตแลนด์เมื่อปีที่แล้วเนี่ย รัฐบาลอังกฤษ ทำรถไฟโชว์ เป็นรถไฟที่ยกเครื่องดีเซลออกจากข้างล่าง และใส่แบตเตอรี่เข้าไปแทนเพื่อจะโชว์ให้เห็นว่าวันนี้อังกฤษจริงจังกับการแก้ปัญหาพวกฝุ่นพิษ เขาบอกไม่ได้แล้วก็ต้องจัดการแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่เขาเลยจัดการอีกขั้นหนึ่งประกาศเลยว่า Net Zero คือ 2030 เนี่ยจะไม่มีมลพิษอะไรเลยมันโลกมันจะสะอาดเลยเพราะว่าทำไม มันมีผลกับตัวเราประเทศเราแล้วก็โลกของเราอังกฤษทำเป็นตัวอย่างเลยครับแสดงว่าอังกฤษเขาใช้อะไร หนึ่งก็คือใช้เทคโนโลยีละ ใช่ไหม ก็คือใช้เทคโนโลยีในการเปลี่ยนเครื่องยนต์ดีเซลออกและใส่เป็นแบตเตอรี่แทน อ้าวเห็นไหมใช้เทคโนโลยีเขาใช้อะไรอีกกายภาพมีไหมมีมานานแล้วกรุงลอนดอนเนี่ยประชาชนเนี่ย ผมว่าพอๆกับกรุงเทพนะกรุงลอนดอนก็มีปัญหาเหมือนกันเกี่ยวเรื่องมลพิษทางอากาศเขามีโซนจำกัดเลย ว่าโซนนี้ถ้าเกิดคุณเผลอเอารถเข้ามาถูกปรับเลย ถูกปรับเป็นไงเหมือนค่าเข้าอ่ะแพงมากผมเคยเช่ารถขับไปอยู่ในโซนใจกลางลอนดอนเนี่ยอยากเข้ามาก็ได้นะเธอ แต่เธอต้องจ่ายมากเลยหลายปอนด์เลย 7-8 ปอนด์แล้วมั้งโอ้โหเขาแค่ผ่านเข้ามาเนี่ยหลายร้อยบาทนี่ก็คือการ จัดการทางกายภาพแล้วแล้วก็ใช้เทคโนโลยีไหมใช้ เพราะว่า รถเรามีทะเบียน เขามีกล้องดูอ่านทะเบียนเราเข้ามาในโซนทางกายภาพที่เขาควบคุม เขาไปชาร์จบัตรเครดิตเลยนี่เลยเห็นไหมครับ แล้วกฎหมายออกไหมออกคนอังกฤษเองหรือผู้ผลิตไฟฟ้าเองรัฐบาลจะส่งเสริมนะถ้าเกิดใช้พลังงานสะอาดไม่ใช้พลังงานที่เกิดจากไฮโดรคาร์บอนพวกนั้นใช้ครบเลยกายภาพเทคโนโลยีและกฎหมายควบคุมอันนี้ตระกูลอังกฤษที่ผมไปสัมผัสมาแล้วเขาเอาจริงเอาจังมากประเทศอีกประเทศหนึ่งคืออะไรฝรั่งเศสปารีสเนี่ยหลายๆคนไปเขาจริงเอาจังนะบ้านเมืองเขาเนี่ยผมแทบไม่เห็นตึกสูงเลยแทบไม่มีเลยอังกฤษยังมีโซนตึกสูงแต่กรุงปารีสไม่มี เขารักมากเขาถือเมืองเขาคือพิพิธภัณฑ์เขากำหนดเลยว่าจะมายุ่งอะไรกับพิพิธภัณฑ์เขาไม่ได้กรุงปารีสนี่ซีเรียสมากนะครับเขากำหนดถึงขนาดว่ารถที่จดทะเบียนก่อน 1997 เนี่ยไม่ว่าใช้เครื่องยนต์อะไรก็ตามนะครับ หรือรถที่ใช้เครื่องดีเซลเนี่ย จดทะเบียนก่อน 2021 ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาห้ามเข้าเลยในช่วง 8 โมงถึง 2 ทุ่มคุณจะไปวิ่งนู่นเลยเช้าหรือไม่ก็ค่ำเลยไม่ฉะนั้นแล้วคุณจะไปเพิ่ม PM 2.5 เขาจริงจังขนาดนั้นนะครับและเขาก็ใช้เทคโนโลยีในการควบคุมและแน่นอนที่สุดนะครับกรุงปารีสเนี่ยการจัดการเกี่ยวเรื่องการควบคุมทางกายภาพเนี่ยสมบูรณ์แบบมากในหลายโซนเนี่ย อย่าว่าแต่รถเก่าๆเลยรถใหม่ๆรถบัสอะไรอย่างเงี้ยรถบัสใหม่ๆรถบัสพลังงานไฟฟ้ารถบัส EV นี่แหละก็ยังไม่เข้าไปเลยจอดเธอ เดินเข้าไปแสดงว่าใช้การควบคุมทางด้านกายภาพทางด้านเทคโนโลยีและกฎหมาย นี่ก็คือกรุงปารีสเยอรมันเป็นยังไงโอ้โหเยอรมันยุคนี้เป็นผู้นำยุโรปเลยนะครับอะไรที่ไม่ใช่พลังงานสะอาดอย่ามาคุยกับฉันนะขนาดนิวเคลียร์เขาก็ยังถือว่าเป็นพลังงานสะอาดเอาพลังงานนิวเคลียร์มาต้มน้ำแล้วใช้แรงดันไอน้ำไปปั่นไฟก็สะอาดนี่ออกมาเป็นขาวๆนั่นคือไอน้ำไม่ใช่ PM 2.5 เยอรมันยังไม่เอาเลยยังบอกฉันจะใช้ลมสะอาดจริงๆฉันจะใช้แสงอาทิตย์ให้สะอาดจริงๆนั่นคือตระกูลเยอรมัน เขาซีเรียสมากระบบการควบคุมทางด้านกายภาพโรงงานเนี่ยออกไปนอกเมืองให้หมดอากาศต้องใสการควบคุมทางด้านเทคโนโลยีไม่ต้องพูดถึงระบบกล้องวงจรปิดระบบปรับเนี่ยใครไปขับรถเร็วแถวเยอรมันออสเตรียเนี่ยต้องลำบากเลยนะเพราะว่าใบสั่งมาเป็นภาษาเยอรมันต้องไปจ้างคนแปลแล้วจ่ายเพราะกลัวเขาจะไม่ออกวีซ่าให้เราเข้าประเทศแล้วก็กฎหมาย โอ้โหกฎหมายแรงมากนั่นคือประเทศที่ผมเล่าให้ฟังว่าเขาซีเรียสขนาดไหนเพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำคนตายประเทศสูญเสียทาง GDP ผมก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่าวันหนึ่ง กรุงเทพประเทศไทยจะมี solution ในการที่เราลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยหลายท่านก็ถามแล้วจะทำยังไง 3 เรื่องครับเรื่องแรกท่านต้องรู้ก่อนว่ามันมี PM 2.5 รู้ได้ไงก็บอกแล้วมองไม่เห็นไม่มีกลิ่นไม่มีรสอะไรสักอย่างหนึ่งตื่นนอนมาแล้วก็มีแอปพลิเคชันตรวจเช็คได้เดี๋ยวนี้ก็มีจุดวัดหลายจุดมากยิ่งขึ้นจริงๆแล้วกรุงเทพต้องมี100 2,000 จุดนักวิชาการบอกว่าเราทำได้เองแต่เอาล่ะมันก็มีจุดที่อยู่ใกล้เคียงบ้านท่านและท่านก็สามารถเช็คได้ว่าจุดโรงเรียนลูกท่านโรงพยาบาลที่คุณพ่อคุณแม่ท่านไปเนี่ย PM 2.5 เนี่ยมันมากแค่ไหนเดี๋ยวนี้ยุโรปก็บอกห้ามเกิน 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วผมว่าถ้าเกิดเกิน 25 เนี่ยผมว่าเราควรจะต้องคิดว่ามันเป็นจุดที่อันตรายแล้วล่ะอันดับแรกคือรู้ผ่านแอปพลิเคชันเหมือนกับเป็นชีวิตประจำวันของเราแล้วครับอยากจะแนะนำให้ทำ 2คือป้องกันเดี๋ยวนี้หน้ากากป้องกันโควิดเนี่ยบางแบบเนี่ยมันก็ช่วย PM 2.5 ได้บ้างแล้วแต่มันยังไม่ดีเท่าหน้ากาก N95 ซึ่งวันหนึ่งโควิดอาจจะไม่มีคนใส่หน้ากากก็ได้แต่ผมว่า N95 ควรจะพกไว้เพราะหนึ่งรู้แล้วว่ามันตรงที่โรงเรียน ตรงที่โรงพยาบาลตรงที่ท่านต้องไปอยู่ป้ายรถเมล์ตรงนั้นเนี่ย ท่านก็หยิบขึ้นมาใส่แล้วฮะใส่ให้ตัวท่านก่อนจะช่วยป้องกันได้เยอะเลยในพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงที่มี PM 2.5 เยอะๆและ 3 เราเนี่ยแหละเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เกิด PM 2.5 ถ้าเกิดเรามีรถเก่าๆตอนนี้ก็ไม่ว่ากันครับแต่อย่าปล่อยควันดำได้ไหมรถเก่ารถเมืองไทยมันแพงอ่ะเราดูแลรถเราที่มันเก่าๆเนี่ยดูแลสภาพเครื่องยนต์ให้มันดีมันทั้งประหยัดน้ำมันด้วยนะแล้วเวลาท่านสตาร์ทเนี่ยใครรับก่อนตัวท่านลูกท่านแม่ท่านเพราะงั้นยังไม่ต้องไปดูคนอื่นเลยสตาร์ทในบ้านเราเราก็เจอมันเลงกันไปเต็มๆแล้วดูแลเครื่องยนต์ของเราให้สะอาดนะครับถึงแม้ว่าเป็นรถเก่ามันช่วยได้หรือถ้าเกิดท่านทำการเกษตรเนี่ยก็อย่าเผาได้ไหมอยากให้ท่านช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการเติมปัญหาเข้าไปเห็นไหมล่ะครับจริงๆแล้ว solution มันไม่ใช่คนอื่นเขาทำนะที่จะแก้ได้ตัวเราก็มีส่วนด้วยเหมือนกัน เรื่องฝุ่นพิษ PM 2.5 นะครับหลายๆท่านอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าผมนะครับไปอยู่ในหลายเมืองหลายประเทศมาแชร์ร่วมกันครับมาหา solution ร่วมกันและถ้าเกิดว่ามีปัญหาอื่นๆเนี่ยที่เราต้องการหาทางออกร่วมกันที่เราเจอเหมือนกันเลยเนี่ยบอกเข้ามาได้เลยครับจะได้เตรียมไปหาข้อมูลจะได้มาแชร์ร่วมกันและนี่คือรายการ The Solution ครับรายการที่เรามาร่วมหาทางออกในปัญหาที่เราเจอร่วมกัน สำหรับ EP ที่ 3 เราขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับติดตาม EP ต่อๆไปซึ่งท่านจะเป็นส่วนร่วมในการที่จะสร้าง EP นั้นๆด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆครับลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ